ฟังเสียงฝ่ารถครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ยชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้พากินอาหารญี่ปุ่นนะครับ ต้มมาม่าครับพี่น้องต้มมาม่าใส่เนื้อสดนะครับ เบิ่งครับ
สวัสดีครับ
โอ้ อ้าวมากับน้องลูกกี้นะครับน้องลูกกี้ถ้วยของเพิ่นอยู่ทั้งข้างนะครับ พอดีฝนตกพายุเข้าครับพี่น้องมื้อนี้ เลยบ่ได้ไปตลาดนะครับ ได้กินอาหารญี่ปุ่นเลยครับ ไฟกระดับนะครับ ไฟกระดับมื้อนี้
หัวไฟจะมา
โอ้ เปิดไฟกินข้าวนะครับพี่น้อง <laughs> เปิดไฟแบตกินข้าว มาครับมาแซ่บๆนำบ่าวเชน
เปิดไฟด้านบน
ใส่พริกป่นจักหน่อยครับ
เปิดไฟด้านบนไหมพ่อ
เอ้าไฟมาหรอบ่ไปเปิดเร็ว ฝนตกไฟดับ โอ้ย จวดขนาดครับพี่น้อง จัดมา4ห่อนะครับ จัดมา4ห่อ มากินพอแล้วบ่ต้องปิดบ่ต้องปิด
หรอ อืม อ้าว
ลูกกี้เพิ่นก็กินอยู่ทางข้างจะมันเห็นกล้องหรือบ่ <laughs> ฟังเสียงฝ่ารถครับ
วันนี้อาหารบ้านๆครับ
อาหารบ้านๆกินง่ายๆ แก้มกับพริกอ่อนๆ
เอานางแดงไปเลยแล้วก็ ว่าน่าอร่อย
ฟังเสียงลูกกี้กินครับ ยับเข้ามาลูก
ซับร้อนอ่ะ ตอนฝนมาไปตากฝนอยู่ กินอาหารอร่อยอร่อย ตกตลอด
ช่วงนี้พายุเข้านะครับ แต่ว่าจะมันฮอดมื้อใดบ่าวเชนก็จำบ่ได้ เอาปลากระป๋องมาลงเบิ่งเด้เนาะ แซ่บบ่ลูกกี้
ครับ
แซ่บมาก
แรงไข่ง่าย ใครเคยเห็นที่เขาจำมาม่าใส่ถุงเฉยเลยแล้วก็เอาปลากระป๋องใส่ ถุงขาดด้วย ไม่ได้กินอ่ะ นี่อร่อย ใครทำเนี่ยพ่อใครทำเนี่ย ใครทำเนี่ย
ใครทำให้
นี่คนเนี่ย คนเนี่ย
ยับเข้ามากล้องสิบ่เห็น
แบบนี้
เอาโหโชว์ท่านผู้ชมกันหน่อยกินเส้นมั้ง ยำเนื้อบ่ขาด
เลย
<laughs> ลูกกี้ยำเนื้อบ่ขาด ใส่ผ้าเข่ามาเลยครับพี่น้อง คักขนาด
น้ำ
นับเข้ามาเอา กินเสร็จ ว้า ปุ่นอ่ะ <laughs> คือดูดแห้งแต่ลูก
อ่ะ
ไปเอาขวดน้ำให้พ่อนะขวดหนึ่ง
นี่ไง มันมีแค่ขวดเดียวนี่แหละที่แกะกินไปขวดนึง เรียกไว้ฝั่งนี้
ฝนก็ยังรินอยู่เด้อครับ ฝนตกรินฟังเสียงฝนไปนำ โอ้สี่ห่อ กับเนื้อกับผักเอง <laughs> บ่เป็นหน่อยๆครับ เฮาก็บกไปเคิง
อิ่มแล้ว อิ่มเพราะว่าเคี้ยวเนื้อไม่ขาดเนี่ย
ลูกกี้ก็ไปแล้วครับอิ่มแล้วว่าซั่น โอ้ย จวดมาม่ารสต้มยำ สุดยอดครับ ความแซ่บ ของลูกกี้ เพิ่นอิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปแล้ว <laughs> ห่อหนึ่ง กินนิดเดียว เสียดายครับ เผ็ดน้ำตาไหล เฮ็ดกินง่ายๆ เมนูเฮ็ดกินง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ แซ่บสุดยอดดีๆครับ โอ้ <laughs> แหบ โอ้ยเหงื่อสัตว์ว่ะครับ ห่อนแห้งเอา กินสมอยากครับ <laughs> โอ้ คักอีหลี เอา มื้อนี้จัดเมนูง่ายๆนะครับ ต้มมาม่านะครับ รสต้มยำ ใส่เนื้อสดนะครับ แซ่บสุดยอด บรรยากาศพายุเข้านะครับ ฝนตกเบิดมื้อ จื้นคัก หน้าบ้านก็ได้ <laughs> บรรยากาศปลายเพ้าคือเก่าล่ะครับ เบิ่งวิวปลายเพ้า อยู่ท่งอยู่ท่า เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ